สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SheepJar Channel นะครับ ผมจิ๋ว และเราก็อยู่กับเกม Paper Ghost Story ในตอนที่ 3 เอาละตอนนี้ลุนเจอบ้างแล้วนะ สู้ๆ คลิปที่แล้วเวนเจอไปต้อง 2 คลิปแล้ว โอเคครับ เอาละหลังจากที่เราสะเดาะกรเข้ามาในห้องของเด็กใหม่แล้วไหนลองสำรวจดูซิว่าในนี้มีอะไร ก่อนอื่น ออกได้ไหมเฮ้ย ออกไม่ได้ ไม่มีปุ่มออก เอ้ย ออกไม่ได้ ไม่เป็นไร ออกไม่ได้ก็สำรวจ ด้านหลัง ตรงนี้คุยได้ ขยะ แต่อะไรนะกระดาษที่วาดรูปแปลกๆพวกนี้ ทางนี้ไปได้ไหมด้านหลังไปไม่ได้ ห้องครัวไปไม่ได้ เดินมาทางนี้สิอ่ะทางนี้มีคุยได้ กระติกน้ำอยู่ไหนนะ ออกมาได้แล้ว นายอยู่ที่ไหนนะกระติกน้ำอ้าวไอ้ลุนมันเพี้ยน มันคุยกับกระติกน้ำเฉยเลย เดินดูข้างในต่อ ด้านในนี้มีอะไรคุยได้มั้งไหมไม่ได้ ด้านในนี่ตันนะไม่มีอะไรให้คุยเลย อ่ะตรงนี้มีคุยได้ คุยสิ ของเล่นหรือเปล่า กระดาษอีกแล้ว ฉันไม่ใช่ตามหาพวกนี้นะ เฮ้ย เจอผี โอ้ย ตกใจ โอ้ย ขนลุก นั่นมันอะไรอะ ตุ๊กตากระดาษงั้นเหรอ เดี๋ยว นั่นมันกระติกน้ำนี่ มันอยู่ตรงนั้นมาโดยตลอดเลยเหรอ ลุน งงไหม งง อยู่ดีเด้งมานอกห้องเฉย หรือว่าหลอนไปเองวะ เข้าไปในห้องไม่ได้ด้วย ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้ ลุงที่สอนสะเดาะกุญแจก็ไม่อยู่ แล้วก็เหมือนกับว่าข้างนอกจะกลายเป็นตอนเย็นไปแล้วด้วย กระติกน้ำไปให้ป้าดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าไอ้ลุนนี่มันต้องไปสำรวจสักหน่อยนะ ไอ้ลุนนี่มันห้าว ไปโดนสักหน่อยดีกว่า คุยคนนี้ก่อน คนคนนี้มองลงไปที่ข้างล่างตลอดเลย เขากำลังมองอะไรอยู่นะ พาลุนไปสำรวจต่อดีกว่า อันนี้ชั้น2ขึ้นไปน่าจะเป็นชั้น3อ่ะเราไปสำรวจที่ชั้น2ก่อน อันนี้ห้องนี้คุยได้นี่ อ่ะ ห้องนี้ห้องของอาเบงแล้วก็อาเชง อาเบงกับอาเชงนี่ที่ป้าฟุงบอกว่าเป็นตัวสร้างปัญหาสินะ ฉันอยากจะเล่นการ์ดสนุกกับพวกเขาจังเลย การ์ดอาจจะเป็น trade การ์ดสินะ แต่ว่าแย่ตรงที่เขาจะฉุนเฉียวแล้วก็โมโหมากเลยแหละ ที่ไม่รู้ว่าฉันชนะได้ยังไง ห้องนี้คุยไม่ได้ฮะ เดินสุดทางสิ สุดทางนี่ไม่มีอะไร เดินทางซ้ายอ่ะเดินทางซ้ายได้ ทางซ้ายก็ไม่มีอะไรให้คุย ทางนี้ก็ไม่มีห้องอะไรแล้ว ชั้นหนึ่งน่าจะมีอยู่แค่2ห้องนะ อันนี้คุยไม่ได้ อันนี้ห้องอาเชงกับเบง ไปชั้น3หน่อย ชั้น3อ่ะจะขึ้นชั้น4ไม่ได้ มีข้าวของมาเกะกะเอาไว้ แสดงว่าสูงสุดแค่ชั้น3อันนี้มีห้อง แล้วก็มีผู้หญิงยืนอยู่ นี่คือห้องของแมวขี้กลัวหมิง เฮ้อ ฉันควรที่จะต้องมาเยี่ยมเขาครั้งหน้านะ ก็ดีนะ มาเยี่ยมเพื่อนบ่อยๆ ถึงจะคอยจิกกัดกันเถอะ ไหนสำรวจต่อสิ ป้านี่คุยไม่ได้ ห้องนี้คุยไม่ได้ ห้องนี้เข้าไม่ได้สิ สุดทางไม่มีอะไร โอเค เดินกลับ ไม่มีอะไรแล้ว เอากระติกน้ำลงไปให้ป้าดีกว่า ลงไปชั้น2ก่อน เฮ้ย ลง มันลงช่องไหนวะเนี่ย อ่ะ ลงได้ละ ลงไป อันนี้ชั้น2ไม่ใช่ ลงไปชั้น1 ชั้น1นี่แหละ ล็อบบี้ อ้าว ไม่ใช่ นี่มันเพิ่งจะเป็นชั้น1ต้องลงมาที่ชั้นล็อบบี้ โอเค ล็อบบี้ เอาออกยังไงวะ เอาอย่างนี้ ออกมาข้างนอกได้ละ ตอนเย็นแล้วก็ไม่มีคนเลย มีแต่ผู้หญิงคนนี้ My God ฉันสาบานได้เลยว่าตอนนี้ก็เป็นอาหารเย็นของฉันเหมือนกัน แล้วก็ฉันคิดว่าคุณแม่ทุกคนน่ะก็ต้องพูดเหมือนกันแหละว่ากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันว่าอาหาร Delivery บางที่ก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันใช่ปะล่ะ ไม่มีแล้วล่ะ เดินเอากระติกน้ำให้ป้าก่อน นี่ป้านั่งอยู่นี่ ชิงช้าเล่นได้ไหม ไม่ได้ เวนกับหมิงก็นั่งรอฟังเรื่องราวของป้าอยู่ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย อันนี้ร้านของชำของอาบัง ซึ่งเมื่อตอนกลางวันมันไม่เปิดนะ ตอนเย็นนี่เปิดสว่างไสวเลย อันนี้มีมอไซค์คุยได้ ทำไมเขาถึงติดเครื่องมอไซค์ทิ้งเอาไว้นะ ของใครบางคนฉันไม่รู้ อาจจะเป็นของกลุ่มคนที่มาอยู่ที่นี่เมื่อเช้า ไม่มีอะไรละ เอากระติกน้ำมาให้ป้า ขอบคุณนะพวกเด็กๆ ที่เอากระติกน้ำมาให้ป้าน่ะ อโย พวกเด็กๆ เกิดอะไรขึ้น พวกเธอทั้งหมดดูเหมือนตื่นกลัวนะ ฮึ ขอบคุณนะป้าที่สังเกตเห็นนะ ไอ้รุ่น มาถึงก็หาเรื่องใส่ป้าเลย รุ่น อย่าเสียมารยาทสิ พวกเราไม่แน่ใจเลยค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เว้น เธอพูดแบบนั้นได้ไงอ่ะ เธอบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับที่ฉันเจอในฝันร้ายน่ะ หมิง มันก็แค่ฝันร้ายน่ะ มันไม่ใช่ของจริง และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่ฉันเห็นน่ะ มันอาจจะเป็นฝันร้ายด้วยก็ได้ อ้าว เวน ดังและแยกวงนี่ว่ะ โอ้ มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย เด็กๆ พวกเธอต้องหยุดเถียงกันได้แล้วนะ ตอนนี้บอกป้ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เด็กใหม่น่ะ เป็นคนที่บ้ามากๆเลย เป็นคนที่ชอบทำให้คนอื่นตกใจกลัวน่ะ ว้า สองคนนี้กลัว เธอเจอกับเด็กใหม่แล้วเหรอ ก็ไม่เชิงนะ นายหมายความว่ายังไงนะ ฉันขึ้นไปข้างบนที่อพาร์ตเมนต์ของคุณป้าน่ะ เพื่อที่จะหากระติกน้ำที่เวนทิ้งเอาไว้นั่นสิ เฮ้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นอย่า นั่นไม่ใช่สำคัญ ที่สำคัญคือฉันมองไม่เห็นมันเลยสิกระติกน้ำน่ะ เพราะฉะนั้น ฉันจึงหาวิธีที่จะเปิดเข้าไปในห้องของเด็กใหม่น่ะสิ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปดูข้างใน นายหมายความว่ายังไงน่ะหาวิธีเปิดประตูเข้าไป ก็เป็นแค่อย่างที่ฉันพูดนั่นแหละไอ้ลุนโมโหกบเกลื่อน ไงก็ตาม ฉันมองไปในห้องนะพยายามที่จะหากระติกน้ำแต่บางคนน่ะก็ทิ้งตุ๊กตากระดาษลงมาใส่ฉันนะสินั่นน่ะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันเห็นก่อนที่ฉันจะมาอยู่ข้างนอกได้ยังไงก็ไม่รู้น่ะ เวนจุดๆตุ๊กตากระดาษ เหมือนกับ อะไร servant องครักษ์เป็นองครักษ์กระดาษที่ใช้ในเดือนผีใช่ป่ะ ใช่ทำไมอ่ะ ร่วมใจกันจุดอัดใส่ไป เฮ้ยพวกอย่ามาเล่นตลกนะมันคืออะไรกันแน่ โอ้ไม่นะโมอามิโตโฟ เด็กๆเธอทำให้ทุกคนต่างกลัวกันเองนะ พวกเธอไม่อยากจะฟังเรื่องเล่าต่อไปของเรื่องที่ฉันจะเล่าเหรอรอฟังป้าเล่ามาแต่เช้าแล้วเนี่ย เหวนกับหมิงนี่ท่าทางจะไม่อยากฟังต่อแล้วกลัวจัดหน้าซีด จัดมาเลยสิป้าเล่าต่อมาเอ้าไอ้หลุนตอนแรกบอกไม่อยากฟังตอนนี้เร่งให้ป้าเล่า งั้นพวกเธอยังจำได้อยู่ไหมที่ฉันเล่าว่าได้ยินพ่อของเขาน่ะตะโกนใส่ลูกของเขา คุณพ่อน่ะรู้สึกรำคาญลูกของเขามากเลยแหละที่ไปโบกมืออยู่ที่ระเบียงในช่วงเวลาเดียวกันในทุกๆตอนเย็นและหลังจากนั้นลูกของเขาก็พูดบางอย่างที่น่ารักมากๆเลยนะ พูดว่า คุณพ่อหนูกำลังโบกมือให้กับพระอาทิตย์ตกดินนะคะ สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นเด็กผู้หญิง ทุกๆวันพระอาทิตย์ตกน่ะมาเยี่ยมที่บ้านของเราแต่ก็ดูเหมือนกับไม่มีความสุขเลยน่ะโดยเฉพาะตอนที่มองไปที่ระเบียงบ้านของป้าฟุงนะคะ หนูก็แค่อยากจะโบกมือบายบายกับคุณพระอาทิตย์ตกนะคะเพื่อที่จะให้เขาไม่รู้สึกเศร้า เห็นไหมเด็กๆเด็กใหม่น่ะเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกลมากเลยนะแล้วก็เป็นคนที่ดีมากๆเลยด้วยเป็นห่วงเรื่องของป้าน่ะ สองคนนี้ยังไม่เลิกกลัวอีกเหรอกลัวอะไรกัน จุดๆยาวเลย ทำไมพวกเธอยังดูเหมือนตื่นกลัวอยู่เลยล่ะจ๊ะ เด็กๆนั่นมันก็แค่จินตนาการของพวกเธอจ้ะ พวกเธอทั้งหมดไม่จำเป็นต้องกลัวนะไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวเลยป้าลองมาโดนเองมั้งไหมขนาดป้ายังห้อยพระ นั่นมันไม่ใช่แค่จินตนาการที่เหลวไหลนะนั่นมันน่ากลัวมาก ป้าฟุงหนูคิดว่ามันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะเกี่ยวกับเด็กใหม่น่ะที่พวกเรายังไม่รู้มันอาจจะเป็น ฉันก็ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะ โอเคเด็กๆป้าขอโทษนะที่เรื่องเล่าของป้าน่ะทำให้เธอกลัวมันไม่มีเหตุผลที่พวกเธอต้องกลัวเลย ฉันก็แค่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะ โอเคค่ะคุณป้า ฟังนะ ฉันคิดว่าอาจจะได้เวลาแล้วแหละที่พวกเธอต้องกลับบ้านนะ ไม่อย่างนั้นพ่อแม่ของเธอคงจะเริ่มเป็นห่วงแล้วนะ แล้วมันจะดีสำหรับพวกเราที่จะเข้าไปข้างในก่อนที่มันจะมืดลงนะ โอเคค่ะ โอเคครับคุณป้า ใช่ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้วแหละ ก่อนที่จะมีบางคนมาเล่นตลกโง่ๆกับพวกเราอีก ใช่ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ป้าฟุง ขอบคุณสำหรับเรื่องเล่า ค่ะ ขอบคุณป้าฟุงมากนะคะ ฝันดีนะ พวกเธอทั้งสองคน แล้วก็คุณลุงด้วย เวน เธอกำลังพูดถึงใครนะ ไปกันเถอะลุน ฉันจะเดินไปกับเธอเองนะ เผื่อว่าอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นอีก บ๊ายบายหมิง เจอกันพรุ่งนี้นะ เสียงสั่น หลุน หน้าเหมือนจะเขินนะตัวเอง โอเค ฝันดีนะเวน ฝันดีนะหลุน อ่ะนั่นเลยเป็นหมิง อ๋อ หมิงมันบ้านหลังนี้ มันอยู่อพาร์ตเมนต์บล็อกนี้ จำได้ว่าตอนที่เอาไอ้หลุนไปสำรวจอะบ้านไอ้หมิงมันอยู่ชั้น3 ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรคุยได้ อ่ะ ไปดีกว่า นี่ก็มีอาเจสสั่ง GrabFood อ่ะแล้วก็มีเจอลุงหยาง เธอคือหมิงใช่ไหม อ่ะ สวัสดีครับ ลุงหยาง เธอควรจะฟังที่ป้าฟุงพูดนะ นี่สายมากแล้ว ครับคุณลุง น่าจ๋าแช่มชื่นอะไรวะ ว้าว ผมรู้ว่าเรื่องที่ป้าฟุงเล่าน่ะ คือเรื่องเกี่ยวกับทิงที่ย้ายเข้ามา แต่มันเกิดอะไรขึ้น เวนกระหลุน เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นมากกว่านั้น ฮ่าฮ่า แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องจริง ป้าฟุงนะหวังดี แต่สำหรับเรื่องนี้น่ะ ลุงคิดว่าเธอผิด ฮะ พอหนุ่ม มันมีหลายอย่างเลยแหละ ที่กำลังเดินอยู่ที่ระเบียงของเรา อพาร์ตเมนต์ของเธอน่ะ ในช่วงเวลานี้ เธอไม่จำเป็นต้องกลัว แต่เธอก็ควรที่จะระวังหน่อยนะ กับเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ลุง ตอนนี้ลุงต้องไปแล้วแหละ มันก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ลุงเห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์หลายอย่างเลยตอนนี้ แต่ในช่วงเวลานี้ของปีที่อพาร์ตเมนต์นี้ที่ลุงตั้งตารออยู่ทุกปีเลยล่ะ ลาก่อนนะหมิง บอกป้าฟุงด้วยว่าให้ดูแลรักษาตัวเองดีๆ แล้วก็ทำดีกับเธอด้วยนะ โอเค ครับ ผมจะทำแบบนั้น ที่ล็อบบี้ก็ไม่มีอะไรนะ เดินขึ้นบ้านดีกว่า อยู่ชั้น3อ่ะ เจอป้าฟุง หมิง เธอกำลังจะไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอใช่ไหม ครับคุณป้า ผมกำลังคิดอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้พ่อหนุ่มฟังนะ ป้าขอโทษจริง ๆ ถ้าเกิดว่าเรื่องราวที่ป้าเล่าในวันนี้จะทำให้เธอกลัว ป้าสัญญานะ ป้าบอกได้เลยนะว่าเด็กคนนั้นอ่ะ เป็นแค่เด็กที่มีจินตนาการกว้างไกลเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงอะไรไปนะ มันโอเคครับป้าฟุง ผมคิดว่าเวนควรจะพูดถูกเนี่ย มันก็แค่เป็นฝันร้าย และบางทีเวนก็อาจจะแค่ดื่มน้ำไม่พอเท่านั้นเอง เลยทำให้เธอเห็นสิ่งแปลกๆไปน่ะ แต่ยังไงก็ตาม นี่มันก็ดีมากเลยครับ เพราะว่าผมจะได้มีเรื่องเอาไว้เขียนในไดอารี่ของผม นี่มันจะต้องเป็นเรื่องราวที่ฟังดูจ้าบสุดๆไปเลย ฮ่าฮ่า ก็ดีแล้วนะ ฉันดีใจนะที่ว่าเธอไม่เสียใจอะไรอีกแล้วนะ ขอบคุณนะครับป้าฟุง แล้วก็ผมเห็นคุณลุงด้วยแหละ ที่ชั้นล่างตรงล็อบบี้น่ะ เขาบอกผมว่าเขาได้เวลาที่จะไปแล้ว และผมก็ควรจะต้องกลับบ้านให้เร็วขึ้น ผมคิดว่าเขาหมายถึงเขาจะต้องออกไปซื้ออาหารสำหรับพวกคุณทั้งคู่ใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหิวแล้ว เขาก็เลยหายไปเลยน่ะ ฮ่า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 หมิงอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นมุกอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นมุกเล่นคำอะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คือลุงน่ะ ตายไปแล้ว เป็นวิญญาณ หมิง ลุง ใครเหรอ เธอกำลังคุยกับคนแปลกหน้าอยู่เหรอ เธอต้องระวังตัวให้มากนะหมิง อพาร์ตเมนต์ของเราน่ะ มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณป้า ลุงหยางไง สามีของป้าน่ะ ผมคิดว่าป้าน่าจะเห็นเขาแล้วนะ ตั้งแต่อยู่ข้างล่างน่ะ ก็ตั้งแต่ที่คุณนั่งอยู่ด้วยกันตอนที่เล่าเรื่องให้พวกเราฟังนะครับ อะไรนะ ลุงหยาง ยังไงก็ตาม ผมต้องรีบกลับไปที่ห้องแล้วครับ ตอนนี้ แม่ของผมน่าจะกำลังเป็นห่วงผมอยู่แล้วครับ ตอนนี้ จ้ะ ฝันดีนะจ๊ะหมิง หยาง สุดที่รักของฉัน ไม่ นั่นไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็แค่เป็นจินตนาการบ้าๆที่กว้างไกลของพวกเด็กพวกนี้เท่านั้นเอง เอาล่ะ ได้เวลาหมิงมาที่บ้านแล้ว บ้านอยู่ชั้น3นี่ไง ห้องนี้ห้องของหมิง เอาแสดงว่าคนที่อยู่ข้างหน้านี่น่าจะเป็นแม่ของหมิงสินะ เอากดคุยแล้ววาร์ปเข้ามาในห้องเฉย ฝันดีครับแม่ หนูจะปิดไฟอ๋อฝันดีนะลูก ก็อย่าอยู่ดึกมากนักนะ เมื่อกี้มัน auto แปลไม่ทัน ป้าฟุงเซบอกว่าทิงโบกมือให้กับพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตก ป้าฟุง don't say he for talk about thing let me say ชิงยาง มันเป็นภาษาจีนนะ หรืออาจจะเป็นภาษามาเล ชิงยาง is where ป้าฟุง husband name is หยาง เฮ้ย อย่างนั้น ทิงกำลังโบกมือให้กับ เก่งตัวไว้นะครับทุกคน เฮ้ย มือ นี่มันเด็กที่ย้ายมาใหม่เนี่ย สวัสดีค่ะ คุณป้า ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ หนูมักจะเห็นคุณอยู่ที่นี่ในเวลานี้ คุณกำลังดูแลต้นไม้ของคุณค่ะ โอ้ไม่ เฮ้ยป้าตกใจอะไร ก็แค่เด็กข้างบ้านทักด้วย ไม่ได้เจอผีเหมือนกับไอ้สามคนนั้น อโย ไงแม่หนู ฉันน่ะขอโทษนะ เธอทำให้ฉันตกใจแหละ เธอชื่ออะไรนะแม่หนู พวกเรายังไม่เคยเจอกันอย่างเป็นทางการมาก่อนนะ เธอเรียกฉันว่าป้าฟุงได้นะจ๊ะ ค่ะ ป้า หนูรู้ ชื่อของหนูก็คือทิง ใช่ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนะ ที่ย้ายเข้ามาก่อนที่พวกหนูจะมาน่ะ ย้ายมาไม่กี่เดือนเอง ที่อยู่กับฉันที่สวนข้างหน้าเนี่ย ฉันน่ะเพิ่งจะเล่าเรื่องให้พวกเขาฟังนั่นแหละ หนูทิ้ง ทำไมเธอไม่ลงไปเล่นกับพวกเขากันล่ะหืม มันคงจะดีมากเลยนะ ที่เธอได้เล่นกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันน่ะ ป้าฟุง หนูเล่นแล้วค่ะ แล้วเป็นเครื่องหมายคำถาม โอ้ อย่างนั้นเหรอ แต่เหมือนกับว่าเธอจะทำให้พวกเขากลัวกันนะ กลัวมากๆเลยด้วย แต่หนูก็อยากจะเล่นซ่อนหากับพวกเขาเท่านั้นเอง พวกองครักษ์อาจจะตื่นเต้นมากไปหน่อย ที่เจอคนแปลกหน้าอยู่ในบ้านของหนูนะคะ องครักษ์ เธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรหรอแม่หนู จริงๆแล้วหนูก็รู้ใช่ไหมล่ะว่ามันแย่กับการที่เราไปแกล้งคนอื่นเขาน่ะ ปกติแล้วคนที่ชอบทำแบบนั้นอยู่เป็นประจำน่ะจะมีเพื่อนน้อย เพราะว่าทุกคนน่ะไม่อยากจะเล่นด้วยกันนะสิกับเขาคนนั้นน่ะ เพื่อน คุณเล่าเรื่องอะไรให้พวกเด็กๆฟังเหรอคะคุณป้า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเธอนั่นแหละจ้า เรื่องของหนู แต่ว่าคุณป้า คุณไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวหนูเลยไม่ใช่เหรอคะ นั่นก็จริงนะแม่หนู แต่เมื่อวานน่ะนะ ฉันได้ยินเสียงคุณพ่อของเธอน่ะ ตะโกนใส่เธอ เรื่องที่เธอน่ะโบกมือให้กับอะไรสักอย่างในระเบียงเนี่ย ในช่วงเวลานี้ของวันนั่นแหละ เพราะอย่างนั้น ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะเซอร์ไพรส์พวกเด็กๆน่ะในเรื่องจริงแทนที่จะเป็นเรื่องแต่งน่ะนะ พวกเขาจะได้เชื่อ อ๋อ แบบนี้นี่เองเหรอคะ แล้วคุณบอกพวกเขาไปว่ายังไงบ้างคะ ฉันก็แค่บอกพวกเขาไปว่า เรื่องที่เธอพูดกับตะวันตกดิน แล้วก็เรื่องที่กังวลเรื่องของฉันน่ะจ้ะ ใช่ เขาบอกว่าเขาน่ะรักคุณมากๆเลย แต่เขาก็เสียใจด้วยเพราะว่าเขาไม่สามารถบอกรักคุณได้อีกต่อไปแล้วนะคะ เขาพูด แม่หนู เธอกำลังทำให้ฉันกลัวนะตอนนี้น่ะ ทำไมคุณถึงกลัวนะคะคุณป้า จากสิ่งที่เขาพูด หนูก็รู้ว่าคุณน่ะรักเขามากแค่ไหน ตั้งแต่เมื่อคุณแต่งงานกับเขาเมื่อ50 ปีก่อน จนกระทั่งเขาจากคุณไปนะคะ อ่ะแม่หนู ตอนนี้น่ะ เธอน่ะแย่มากเลยนะ และเธอต้องหยุดได้แล้ว หนูไม่ได้แย่นะคะ คุณป้า มาค่ะ นี่เป็นวันสุดท้ายแล้ว ซึ่งหนูจะทำให้คุณน่ะ เห็นเขาได้ ก่อนที่เขาจะจากไปจนกระทั่งปีหน้า ทิ้ง อะไรของเธอน่ะ และนี่ก็คือคุณลุงสามีของคุณป้า ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็กลับมาในช่วงเดือนนี้ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ผีหรือวิญญาณจะกลับมาที่โลกของมนุษย์ได้ และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่วิญญาณจะสามารถคงอยู่ในโลกมนุษย์ได้ คุณลุงก็ต้องเดินทางกลับไปที่โลกของวิญญาณ ปล่อยให้คุณป้าอยู่คนเดียวตามลำพังต่อไป เซอร่าวอลเกมโปรดักชั่น ก็มีเครดิตขึ้นครับ จบแล้วครับทุกคน เกมนี้หลักๆเลยก็คือดำเนินอยู่ในช่วงที่เป็นเทศกาลที่ผีจะกลับมาที่โลกมนุษย์ได้นะครับ ผีตนแรกที่เหวนได้ไปเห็น ผมคิดว่าเป็นผีลูกของลุงเหยานั่นแหละ ก็กลับมาหาพ่อของเขา คุณลุงเหยาน่ะ แต่มันก็น่าเศร้ามากเลยครับ ที่ลุงเหยาจะต้องพับกระดาษ พับพวกของถวาย อาหารถวายไปให้ลูกของเขาเอง เศร้าจริงๆ ส่วนเหตุการณ์ต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่เหวนได้ไปเจอผีองครักษ์ที่อยู่ในห้องของทิงน่ะทิงผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกร่างทรงพวกมีเดียมนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทิงย้ายมาที่อพาร์ตเมนต์นี้ทำไม มีเหตุผลหรือเปล่า อาจจะต้องเล่นไปอีก เราถึงจะรู้เหตุผลได้ว่าทิงย้ายมาที่นี่ทำไม แล้วว่าองครักษ์อ่ะก็มาหลอกมาแกล้ง น่าจะแค่แกล้งอะแหละ แกล้งเวนให้หนีออกไปจากห้อง อย่ามาสนใจอย่ามายุ่ง ก็เหมือนกันกับที่ลุนโดนนะครับ ถึงลุนจะสะเดาะห้องของเด็กใหม่หรือของทิงอ่ะเข้าไปในห้อง แต่องครักษ์ก็แค่แกล้งทำให้ตกใจกลัว แล้วก็จับส่งมาข้างนอกเฉยๆ ไม่มีใครถูกผีทำฆ่าให้ตายนะครับเกมนี้ แต่ฉากสุดท้ายผมก็ยังสงสัยนะว่าหมิงอ่ะทำไมถึงโดนมือมาแกล้งตอนที่อยู่ในห้อง หรือว่าโดนทำอะไรแบบว่าเสียชีวิตหรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าเกมมันตัดจบไปแค่นั้น แต่น่าจะรอดนะ เพราะว่าช่วงแรกของเกมอ่ะถ้ายังจำกันได้คือทั้ง3คนน่ะเดินกันมากำลังจะมาดูโรงละคร แล้วก็เวลาดูละครเสร็จปุ๊บก็เป็นฉากย้อนปรูดกลับไปที่เรื่องต้นเริ่มต้นเรื่องตุ๋ยพูดสลับเฉย แล้วเราก็ยังมีตัวละครอีกจำนวนหนึ่งเลยนะ ผมคิดว่าที่เรายังไม่เจอเนี่ย ผมเล่นก็จบไปได้แค่ 50%เองเนี่ย แต่สำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวจากลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เอาละคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวก่อน ถ้ามีคอมเมนต์ก็เขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ ผมอ่านแน่นอนอยู่แล้ว เอาละเจอกันเกมหน้านะครับ สวัสดีครับ